มาตึกปลา มาตึกปลาบัดนี้พี่น้องเอ้ย ปลาเถอะ ตึกปลาหนองบ่าวจันทร์พี่น้อง ตึกไว้ให้หมู่กิน มื้อซุมเขยมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย
คำว่าโตมันสิใหญ่ มันใหญ่โลดปลานะ
เฮ้ย ได้ใหญ่กว่ามื้อนั้นอยู่ได้นี่นะ
เออ แนวมันใหญ่ มันใหญ่อยู่ อันนี้ปลาปลอมอันนี้นะ
ปลาปลอม มีปลาปลอม ปลาแท้อีกบ่เดี๋ยวนี้นะ
เออ
เนาะ
แท้อยู่ปลาปาก
โอ้ บ่จิตเพิ่น บ่สิทธิ์ <laughs> มีปลาปลอมปลาแท้อีกติ
โอ้ย ปล่อยมันบ่ใหญ่นี่นะ
กราบทักทายสบายดีอีกเด้อเนาะ ป้าลุงเอ้ย มาเอาปลาอีก ตึกมื้อนั้นนั่นน้อยๆ เด้ มื้อนั้นน่ะ ปลาอะหยัง ปลาเก็ดแลบมันนะ อันที่เจ้าเอามาแต่หนองนาป้า พร้อมหันบัดใหญ่เนาะ
ตัวเดียวนั่นกะ
ตัวใหญ่บ่ ตัวเดียว
ตัวเดียว ปลาเบิดหนองกว้าง
บกบ่ฮะ บกแล้วน้ำนะ
ยังแล้วน้ำหลาย ท่วมหัวก็มี
ปลาเถอะ ท่วมหัวพุ้น ท่วมหัวแล้วมันจึงเอาบ่ได้นะ ชุเจ้าไล่มองบ่ อ้าว บ่ได้พากันเอามองไปบ่นะ เออ เออ ทอดกินแซ่บเลย ปลาน้อยอะ ทอดกรอบๆ กิน เออ แล้วคือหมานแท้วะ พ่อใหญ่นะ
ประตูขึ้นว่ะ ดุง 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 ดุงน้องห้องน้องเคยนะ ประตูขึ้นมานะแม่
อ๋อ ไม่ความเราอีกดิ บ่ ลุงน้อยตึกมื้อนั้นนั่น ได้แต่ปลาน้อยอีดีได้มื้อนั้นน่ะ เออ เพิ่นตึกห้าวเด้ มา มา มาเบิ่งค่ะ ธรรมดาไคกว่ามื้อนั้นเนาะ เอ้า ถ้าเบิ่งเบิ่งค่ะ โอ้ย เอ้า เออ กะโตใหญ่อยู่ได้ ไคกว่ามื้อนั้นอยู่ บ่แต่ว่าปลาหนองบ่าวจันทร์บ่ใหญ่ เพราะว่า ใหญ่อยู่ หากแต่ว่าเอาตัวใหญ่มันบ่ได้ซื่อ
ตัวนี้ธรรมดา ปลานี่
เนาะ
ปลาปากแบบใหญ่ชุดนี้นะ ปีเดียวเนาะ
บ่ อัน ข่อยตะเก้าปลาอิหยัง ปลาอันเก็ดแลบน่ะ ตะเก้าคือใหญ่เนาะ อันนี้
เก็ดแลบรุ่นนั้นน่ะใหญ่อยู่ รุ่นนั่นปีเดียวมันก็ใหญ่แล้ว ปลาเก็ดแลบรุ่นหนึ่ง
บ่ อันนี้คือบ่ใหญ่ซะ
บ่ใหญ่ มันพันธุ์มันแบบซี่ พันธุ์มัน
บ่ พันธุ์ปลอมอีกแล้ว หากันยินอีกแล้วบัดนี้ ปลาปลอมปลาแท้
ปลอมเดียว
มีปลาปลอมปลาแท้อีกบัดนี้ หากำลังได้ยินนี่แล้ว แล้วเกลือหัวอาหารบ่ตอนน่ะ ບໍ່ໄດ້ເກືອດອກເນາະ ມີແຕ່ເກືອຮຳເກືອຫຍັງຊື່ຈັກ. ລາວປ່ອຍຫຼາຍຖົງເຕີບໄດ໋ອັນນີ້ນະ. ໂອ້
ມີຜັກກະເສກນັ້ນກໍມັນກໍໃຫຍ່ໄວຢູ່.
ອັນເນແດງເດ້ ເນແດງຢູ່ເຮືອນອັນປ້ານ້ອຍຫັ້ນເດ້. ອໍ ບໍ່ ຄືໝານ ອໍ ບໍ່ ມື້ນັ້ນນັ້ນບໍ່ໄດ້ມີໂຕໃຫຍ່ແບບນີ້ຈັກໂຕໄດ໋ ມື້ນັ້ນໄດ໋.
ຕຶກຫ້າວ
ຕຶກຫ້າວໄດ໋. ບ່າວໂທນເພິ່ນວ່າບໍ່ປວດ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນຢ່າແລ້ວ ເພິ່ນວ່າ ເພິ່ນມາຕຶກມື້ນັ້ນບໍ່ໄດ້ຈັກໂຕໄດ໋ ເພິ່ນຕຶກນະ. <laughs> ເຮືອເຈົ້າ. ປານ້ອຍບໍ່ພາເອົາ. ຕຶກຫ້າວນະມັນບໍ່ຖືກໜ້ອຍເນາະ. ປາໃຫຍ່ນະຖືກຢູ່ ແຕ່ມັນບໍ່ໄດ້ປາໃຫຍ່.
ພວກໄງ ຊ່ຳເຮົາງຸ້ມນີ້ກໍໄດ້ຫຼາຍເດ້.
ຫາກເລິກຕິ.
ເຮົາງຸ້ມບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ງຸ້ມບໍ່ໄດ້ ນ້ຳມັນເຢັນ ນ້ຳນະ.
ມັນເຮົາງຸ້ມລົງໄປ ຫົວເຮົາເງີຍຫັນໃຈບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ເລິກ ເລິກເດ້ນ້ຳນະ ບໍ່ໄດ້ຕື້ນປານນີ້.
ອັນນີ້ກໍພໍງຸ້ມດິນຢູ່ຕິ. ເຢັນແລ້ວມັນເລິກເດ້. ມັນເຢັນແລ້ວມັນເລິກ. ມັນເລິກແລ້ວມັນເຢັນ. <laughs> ອັນນີ້ມັນບໍ່ເລິກເດ້. ໂອ້ ປານ້ອຍ ປານ້ອຍເອົາໄວ້ກ່ອນຕິ. ບໍ່ ໄປຈັກມັນໄປແນ່ ໄປຈັກບໍ່ ປານາປາອ້ວນນະ.
ວ່າແລ້ວຢ້ານມັນອອກໄປ
ຢ້ານມັນອອກໄປເນາະ ຂອງແນວ.
ຕົກ ເວລາຝົນຕົກມັນໄປ.
ເອົາ ເທົ່າໃດປີແລ້ວເດ້ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ດູດ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກິນ ເພິ່ນວ່າມີແຕ່ປ່ອຍກໍປ່ອຍ.
ຈັ່ງວ່າ
ບໍ່ບົກຈັກເທື່ອ.
ປາຍັງແບບປ່ອຍເປັນເທົ່າໃດປີຄືຊ່ຳເກົ່າ.
ດິນແດງເຈົ້າບໍ່? ດິນແດງ ດິນແດງບໍ່ໃຫຍ່ ດິນແດງ
ດິນ
ດິນແດງບໍ່ຢາກໃຫຍ່ເດ້.
ດິນໜາກ ດິນໜາກແດງເດ້.
ໂອ້ຍ ອະໄລແມ່ນນະ
ຈັກແລ້ວ
ຫົວໃຫຍ່ ດິນໜາກແດງ. ໂອ້ ເນາະ ເບິດໃຫຍ່ແລ້ວຊ່ຳນີ້. ຍັງຊິເຮັດກັບເຂົ້າບໍ່? ທັນໄດ້ກິນບໍ່ຢູ່ພຸ້ນນະ? ຕິ
ພີ່ໄດ້ລະສີ່ຫ້າໂຕໄດ້
ສີ່ຫ້າໂຕ.
ນີ້ປານ້ອຍເນາະ ມາ
ໂອ້ ກໍທຳມະດາຢູ່ເດ້ນີ້ນະ.
ທຳມະດາຊ່ຳນີ້
ເອີ ທຳມະດາຢູ່ເນາະ ແຕ່ຖືກແຕ່ເກົ່າມັນຊິໄດ້ຮອດຊ່ຳນີ້ຊ້ຳ. ອັນນີ້ມີແຕ່ໂຕໃຫຍ່ໆ ປາປາກກໍໃຫຍ່ຊ້ຳເນາະ ບັດຖືກໂຕມັນໃຫຍ່ເນາະ.
ໃຫຍ່
ປີດຽວກະ ປົກກະຕິກະວ່າບໍ່ໄດ້ຊ່ຳນີ້ຊ່ຳໃດ. ອັນນີ້ໃຫຍ່ ຖືວ່າໃຫຍ່ຢູ່ເດ້ນີ້.
ได้แล้ว
เอากี่ตัวได้
ไวอยู่เด้ มาลงกินนี่ยังได้เຄິ່งกระถังเลย ถังหนึ่งอะว่าได้ถังหนึ่งเลย สมควรอยู่ได้ถังหนึ่งเลย มีแต่ปลานิลแน่ๆ แต่ซี่ก็เป็นตากินอยู่เนาะ เป็นตาอยากอยู่เนาะเขาว่า ตัวใหญ่อยู่ คืออยู่ได้แบบนี้ เป็นนำเขาเจ้างุ้มหรือว่าเขาตึกมื้อนั้นแหละ ตึกห้าวเด้ ตึกห้าวแหละมันตัวใหญ่มันบ่ออกบัด
ปลากระแลบน้อยครับ
ปลากระแลบน้อยก็เขาทอดมื้อนั้นน่ะแซ่บๆ ทอดกรอบๆ กินกับตำบักหุ่ง
อยู่รามเนี่ย
อยู่สลาม
เต็มอยู่รามเนี่ย คืองามนี่ออกกันวะ
ใช้ลงไปชัดดอกดู พากันกินตำบักหุ่งได้กินอีกอะ ตำบักถั่ว ว่ากินอยู่นาพุ้นแล้วว่ะ ยันว่ากินอยู่พุ้นแล้ว กินเด็กน้อยแล้วติ เผาจี่กินบ่ อ้าว แม่นอีหลีน่ะ เห็นหางมันอยู่กินนี่ อยู่สลามนี่เด้ เห็นหางแวบขึ้นมาอยู่กินนี่
มันก็ถือบ้างไง บ้างกินดานบ้างไง คอใหญ่มันยังเข้ามาตัว
ปลาค่อใหญ่สิมาแต่ไส เออ เพิ่นอันเอามาปล่อยตอนนั้นเนาะ ปลาต้อนเราเด้ เราเว้าอยู่ เออ เราเอาปลาต้อนขึ้นมา เราเว้าอยู่ตัวน้อยๆ นั่นแนว เราเอามาปล่อยอยู่แล้ววะ เว้าอยู่แม่นอยู่ หากบ่ถืกจักโตได้ปลาค่อนะ อึ๊บ เออ เขย่าเบิ่งกำนี้ก่อน ป๊อบล่ะ แค่หยาบๆ โอ้โห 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 โอ้ เพิ่นมาดีอยู่นี่เด้เนี่ย ຫັ້ນ ຈິກ ຈິກດີໆ ຈິກດີໆ.
โอ้ ออกแล้ว
<laughs> เว้าคือชื่อจังอันนี้ <laughs> หมู่ว่านั่นติ กบก็บ่มีน้อยเนาะ หั่น อึ๊บ <laughs> มันแม่นอยู่บ่ อูอูได้เลยแท้นี่ เอาขึ้นมาเถอะ อูอูอยู่บ่ขึ้นมาจักเทื่อ <laughs> เช็ด เช็ด วู้ โอ้ โต ปลายังเอ่ยนะ ไปกินหญ้า โอ้ย เกือบตก ก็มันตกลงหนอง ก็มันเล่าแล่นลงน้ำ ปลาโธ่ ดู เนาะ ตัวใหญ่ก็ใหญ่อยู่เด้ เห็นว่าก็ ว่าแต่ปลาหนองเราบ่ใหญ่ นะ ว่าแต่ปลาหนองบ่าวจันทร์บ่ใหญ่ ผู้ว่า แท้แม่นคนตึกบ่เป็น ตึกบ่ได้ปลาใหญ่นั่น
แม่นเด้ คนก็มาตึกก็บ่ได้เลย
เนาะ อ้า ลงนี่ ลงแล้ว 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 อ้า ทัน มีแต่ตัวใหญ่ๆ ดุนนี้มาตึกนี่บ่เอานะ ตัวน้อยนะ ดุนเซียนเนาะ จักไปสิก้อยเอาบ่ ใหญ่เติบอยู่ ใหญ่กว่าหน้าป้าอีกเนาะ โอ้ แสดงว่าตัวใหญ่ก็มีหลายอยู่อันนี้ เอ้า <laughs> หยังคืออุ้ยแหละ ออกบ่
ปลากินหญ้าหมุนจมป่าเนาะ
หมุนแน่ปลากินหญ้านะ เฮ้ย ปลากินหญ้านี่ บางหนองก็น้อยดีเลย ปีหนึ่งก็ส่ำนิ้วมือนี่ บางหนองก็ ใครอยู่เฮ้ย ลงหนองมื้อนี้ก็อากาศร้อนแน่ ก็พอลงอยู่ อ้าว มันเลิกเนาะ มันเลิกเนาะ <laughs> มันเลิกเด้ เลิกแล้วมันเย็น บ่ ถ้ามีมองอะ ไปจักสิคักอยู่ไปจักเนาะ เฮาอันเอามองกั้นไว้เลยเด้ หนองแล้วค่ะ มันเลิก ทั้งเลิกกว้าง
จมบ่ โอ้ ใหญ่อะ
โอ้ โอ้ เอาแฮง อึ๊บ ปุ๊บ โอ้ โอ้ โอ้
เก่งยิ่ง
โอ้ ส่ำกันบ่กับกินนี่
โอ้ ตัวนี้น้อยกว่า
ตัวนี้น้อยกว่า ตัวใหญ่ ตัวน้อยปล่อยก่อน รุ่นนี้เอา มีแต่ตัวใหญ่ๆ ได้ รุ่นนี้เอานี่ รุ่นนี้บ่เอา โอ้
หมุนจมเนาะ
หมุนในปลานี่นะ
อ๋อ อันนี้
มีแต่ตัวใหญ่ๆ แล้วปวดได้ ปวดนำปลาใหญ่ได้
ไปเฮ็ดไงนะ เอามือเฮ็ดได้จุดใหญ่ๆ เลย
แน่
แล้วว่าเข่าก็ยังทันได้หนึ่งคน ยังทันได้หนึ่งเข่า
<laughs> กิน บ่แม่นกินเบิดแล้วหวดหนึ่งแล้ว
แล้วจังหวะ
ชุมแม่ครัวเฮ็ดกินเบิดละกี้นี่
เนาะ
หนึ่ง ข่อยหากำลังมาตอนเฮ็ดกินน่ะในน่ะบ่ เขาเจ้านึ่งได้
ไผ
เราบอกบ่ได้มา
ยังเท่าเฮ็ดแล้วพุ่นแหละ บ่ทน ทน บ่มีก็กลับไป บ่ได้น้อยเลยนี่เบิ่งแน่
บ่ได้น้อยยังว่าอยู่ ว่าแต่เราบ่มีปลาอัน เอาแม่ แม่เด้อ อ้า บ่ทันดอก ตัวนั้นบ่ทันนะ <laughs> บ่ทัน บ่ทัน เออ บีบหัวมันได้กินนี่
ครับ มันถือไปชื่อแน่เนาะ
เออ บ่พากันมาง่ายเนาะ
ต้องเอาลายได้ดิ
มัวได้ดิ แต่แบบนี้น้ำก็บ่หนาวเด้อยู่ดิ
บ่ อยู่หั่นมันเลิกเด้ มันก็เอายากเลยปลา ตัวใหญ่บ่
ปลาใหญ่เฮ็ดหนองนี่บ่
<laughs> ย่องได้แล้วบัดนี้
โอ้ ปลาใหญ่ที่หนองนี่นะ
ย่องได้แล้วบัดนี้ ตะกี้ว่าแต่ปลาเราตัวน้อย ปลาน้องว่าจันตัวน้อยบ่ อู้ แม่นนี่เด้ อุ้ย
คืออยู่เนาะ ว่าชาเนาะ
ใจเย็นอยู่นะแข้ง เอา
มันเป็นตัวน้อยตึกเด้ กินหญ้ายากสุดๆ อยู่
โอ้ย ปลากินหญ้าเนาะ ใหญ่แฮมเนาะ
เออ ปลากินหญ้า
ปีเดียวได้เนาะ
นี่ตัวน้อย
ปีเดียว ปีหลายปีกว่านี้ได้ เขาว่า 2 ปีพอ
เออ แสดงว่ามันกะอุดมสมบูรณ์อยู่เด้อเฮ้ย หนองกะ
อันว่าเฮาเอาไปปล่อยแล้วทำนี่ได้ มันบ่เห็นตัวทำนี่นะ นั่นไปใช่ปะ
อ้าว ยันหมุนตมได้นี่กะเบิ่งแน่ เราเว้าอยู่หมุนตม
ลักไปยามน่ะ น้ำมันขึ้นแล้วมัน
ปลาค่อบ่เว้ย ปลาค่อได้
ปลาค่อเอาโลด อย่ามันกินลูกปลาบัดปล่อยปีหน้า เอา ไปซ้ำ ปลาค่อ ปลาค่อแล้วเอาขึ้นรถว่ะ เวลาปล่อยนี่มันอยากกินลูกปลาคือหยัง น้อยๆ ก็เก่งครับ
เฮ้ย ปลานะ เฮ็ด น้อยๆ แล้วปลาปากได้นะ บ่
อึ๊บ บ่น้อยดอก ช้ำได้มาแต่นาปากอะ
โอ้ อันนี้ปิ้งกิน บ่มีแนวกินในอิ่มแน่นี่ผู้หนึ่งนี่
โย่ น้ำหน้าหันกะซ้ำนั่นแล้ว
น้อยๆ
บ่ได้น้อยแล้ว ปลาอันนิน ปลานินอันนั้น ปลานินขี้ไก่หั้นนะ เพิ่นบอกนะ
นี่ที่ห้องหาเลย
มานแต่เฮ้ย บ่ตึกนี่บ่ เออ แหเราเองบ่นี่นะ เราเอาแหมาแต่เฮือนพุ้นติ จังพอแน่ซะ
ตู้ขึ้นมาแล้ว เอาลุงเพิ่น โอ้ ละทนตึกปลางุ้มเห็นคือผู้สาวเดี๋ยว
หุงตัวผู้ได้หรอกสิ ม่วงแล้วก็ลกซ้ำ ผัวเดียวอีกเด้ ม่วงกะ ใช่นี่ฮะ หึ ยังนี่ นำแม่มานี่ หึ ใช่ปลาน่ะ เห็ดเด้ ตกเด้
จับอยู่ อุ้มเอา อุ้มเอา อุ้มเอาเลย อุ้มเอา
<laughs> เบิ่งไข่แล้วก็คักอะดี งามจ้ำ เบิ่งไข่มากินกับลาบปลา ก้อยปลา พอแล้ว พอแล้วติ ไปกินมื้อใหม่แน่บ่ แล้วบ่มีแนวกินลงมาหางุ้มอีกแน่ กิน ปวดติ <laughs> ปวดบ่ เราว่าสิย่าผัดเห็นปลาแล่นอีกแล้ว อื้อ อื้อ พอ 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 ปลาขี้ดื้อบ่ลูกบ่ หลายเติบ
แม่มื้อไหนมาโฮม
ชมมาแต่ไส
โฮม โฮม
โฮมอยู่ไส ไปค่ะ ไปเมือ เอ้า ขา เอ้า เอ้า เอาแม่ตัวใหญ่แท้นะ โอ้ย ปลากินหญ้าได้กินนี่นะ
ปลาปาก
ฮะ
ปลาปากขาว
ปลาปากบ่ ก็ตัวสียาวๆ หมอโทษ <laughs> มาตึกหมอโทษแล้วจนบ่ปวดมากกินนี่นั่งอยู่
นี่นุ้ยเอ้ย เอาตึกอะ ตึกวานนี่ก็ได้ตัวน้อยเลยวะ โอ้ย
อายเขาบ่ติ อายเขาบ่ ก็เจ้าของตึกเขามีแต่ตัวละน้อย หมู่ตึกก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ ไปลูกหล่าไป ไปเมือก่อนไป แม่นบ่ ปลากินหญ้าบ่ ออกแล้วอันตัวขึ้นอยู่นี่นะ ปลาดำแดม ปลาอย่างเนี้ย ปลาดำแดม นี่นะ นี่เก็บเอาดอกไม้นี่เมื่อวานนี่ งามแน่ดอกไม้นี่ ไว้บูชงบูชาพระ เอาดอกแก่มันเนาะพี่น้อง เมื่อวาน วิวเอ้ย ลูกไปแล้วเหรอปะ เมือปะ ไปเลย ไปเลย เมือเด้อ เอาดอกแก่มันนี่เมื่อวานนี่ ไป แม่นบอกว่า ดอกไม้แล้วนี่กันเนาะ คือต้นใหญ่แท้นี่ ดอกสีขาวนี่งาม ไป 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 ลงลูก ไป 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 ลงบ่ได้
ย่างลงมาโลด ถึงอยู่
โอ้ ไหลลงเลย <laughs> มาเฮ็ด หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบาดนี้ เนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้จะประมาณส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องวิก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน เดี๋ยวพบพ้อในคลิปต่อไปเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องวิเด้อเนาะพี่น้องเนาะ มาซอยทั้งเวียกทั้งงาน ทั้งเฮือนแม่ตุ้ยพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเบิดผู้ทุกคนเด้อ